มีข่าวออกมาว่ากัมพูชาใช้จรวด BM-21 ยิงเข้ามาบริเวณชายแดนแถวตลาดอรัญญประเทศนะครับ ทางไทยก็ทำการตอบโต้ไปนะฮะ แต่ผมสอบถามทางเพื่อนผมนะครับ ที่อยู่ที่อรัญญประเทศ ปรากฏว่าทางทหารไทยเนี่ยตรวจสอบพบกัมพูชาเคลื่อนกำลังหนุนเข้ามาที่ชายแดนบริเวณอรัญญประเทศจำนวนมาก เคลื่อนจรวด BM-21 ไปจอดไว้ที่ฐานตชด.ทางเราก็ทำการยิงสกัดกั้นก่อนนะครับ ทหารไทยก็ต้องตัดกำลังครับ ต้องตัดกำลังครับ ไอ้ฮุนเซนมันบ้าไปแล้วนะครับ ตรงที่อรัญตรงปอยเปตนี่เราคาดการณ์ว่ากัมพูชาจะไม่กล้าเปิดศึกกับเรานะครับ เพราะว่ามันห่วงบ่อนการพนันคาสิโนของมันที่มีจำนวนมากนะฮะ ถ้าเปิดศึกมาอย่างนี้เดี๋ยวว่าผมว่านะครับ ปอยเปตโดนบอมแน่ ตรงนี้บริเวณนี้ปอยเปตกับที่อรัญนี่ประชากรอยู่หนาแน่นนะครับ ทั้งฝั่งไทยและกัมพูชา ถ้าเขาจะเปิดศึกตรงนี้ก็ช่วยไม่ได้นะฮุนเซนช่วยไม่ได้นะ ก็มาเลยครับ มันจะได้จบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดนะครับ ผมว่ามันแพ้มันสิ้นสภาพแล้วนะ ประชาชนชาวกัมพูชาเขาไม่เดือดร้อนครับ เพราะว่าเรายิงเป้าหมายแม่น เราทิ้งระเบิดเป้าหมายแม่นนะครับ มันก็เลยไม่เดือดร้อนประชาชนเขา แต่ถ้าไอ้ฮุนเซนมันสั่งให้ปล่อยจรวด BM-21 มา หรือยิงปืนใหญ่เข้ามาฝั่งไทยมันมั่วไง ของมันมันมั่วนะครับ มันก็จะมาโดนบ้านเรือนพี่น้องประชาชนนะครับ มันก็เหลืออยู่ที่อรัญกับจันทบุรีครับ ที่มันยังไม่เปิดศึกมานะครับ แต่ทางเราเตรียมพร้อมไว้หมดทุกแนวรบแล้วครับ กองทัพภาคที่ 1 ต้องขอชื่นชมกองทัพภาคที่ 1 นะครับ ท่านแม่ทัพภาคที่ 1 ท่านพลตรีเบญจพล ผบ.กองกำลังบูรพาปฏิบัติหน้าที่ได้เข้มแข็งมาก ของมันความแม่นไม่มีไง เวลาปล่อยมาก็ เวลามันปล่อยจรวดมาก็เหมือนคนเมายาบ้ายิงสเปะสปะมา ปล่อยพ่นมา เราไม่สามารถให้มันเคลื่อนกำลังเข้ามาติดแนวชายแดนได้หรอกครับ เราก็ต้องทำลายก่อนครับ ต้องทำลายก่อนนะครับ ดีครับ มันจะได้จบๆไปครับ เอาให้มันจบๆไปเลยนะครับ เปิดทุกแนวรบไปเลยนะครับ พี่น้องประชาชนคนไทยที่อยู่บริเวณแนวชายแดนเขาเดือดร้อนนะครับ เขาเดือดร้อน แต่เขาก็อดทนเข้าไปอยู่ศูนย์อพยพนะครับ เพื่อความปลอดภัยแก่ชีวิตนะครับ จำเป็นต้องไปก่อนนะครับ ท่านอย่าไปห่วงทรัพย์สินทรัพย์สมบัติอะไรเลยนะครับ ผมเห็นภาพท่านนายกอนุทิน ชาญวีรกุลนะครับ ไปก้มกราบศพของทหารกล้านะครับ ยศจ่า และพลทหารนะครับ ซึ่งอันนี้ถือว่าท่านนายกรัฐมนตรีทำได้ดีนะครับ เป็นการคารวะสูงสุดปกติเนี่ยศพของคนที่มีอายุอ่อนกว่าเนี่ยนะครับ คนที่มีอายุน้อยกว่า หรืออาวุโสน้อยกว่าเราเนี่ยนะครับ แค่ไปโค้งเคารพศพก็พอแต่นี่ท่านก้มกราบลงกับพื้นเลยนะครับ ท่านนายกอนุทินนะครับ โอกาสนี้เนี่ย ผมคิดว่าท่านนายกอนุทินคงจะไม่ขัดข้องครับ กรณีที่ ทหารเสียชีวิตในสนามรบเนี่ยได้เลื่อนชั้นยศอยู่แล้วนะครับ7ชั้นยศหรือ9ชั้นยศเนี่ยนะครับ ถือว่าเป็นวีรกรรมในการทำสงครามที่กล้าหาญระเบียบเก่ามีอยู่แล้วนะครับ แต่กรณีทหารที่ได้รับบาดเจ็บเนี่ยนะครับ บางคนแขนขาดขาขาด นะครับ แขนขาดขาขาดหรือได้รับบาดเจ็บก็เขาแก้ระเบียบแล้วครับว่าให้สามารถเลือกที่จะรับราชการทหารต่อไปได้ ปกติกรณีจะต้องเลื่อนยศเช่นขาขาดในสนามรบเนี่ยนะครับ จะได้เลื่อนชั้นยศนะครับ แล้วก็จะต้องปลดพิการไปนะครับ ปลดพิการไปทำงานองค์การทหารผ่านศึกนะครับ แต่เขาแก้ระเบียบให้สามารถรับราชการต่อไปได้นะครับ ผมก็ฝากความหวังเข้าไว้นะครับ อย่างที่ไลฟ์ไปเมื่อตอนเช้านะครับว่าขอให้ท่านผู้บัญชาการทุกเหล่าทัพกระทรวงกลาโหมนะครับ แก้ไขหลักเกณฑ์ให้น้องๆทหารที่ยังไม่ได้รับบาดเจ็บและก็รบอย่างเต็มกำลังเพื่อ บูรณภาพแผ่นดินแดนของประเทศไทยยอมอุทิศตนอุทิศกาย ให้ได้เลื่อนยศครับพลทหารบรรจุเป็น10 ตรีเลยครับบรรจุเป็น10 ตรีเลยครับมันจะกี่พันนายก็ช่างนะครับใครสมัครใจและมีคุณวุฒินะครับบรรจุเขาเป็น10 ตรีเลยครับนะครับบรรจุเขาเป็น10 ตรีเลยครับ โดยใช้เกียรติภูมิในการรบเนี่ยครับเป็นเกียรติเป็นผลงาน ที่จะเลื่อนยศนะครับเป็น10 ตรีและจะเป็นกองพันที่เข้มแข็งกองพลที่เข้มแข็งนะครับท่านตั้งเลยครับมีแต่เสียงชื่นชมจากพี่น้องประชาชนคนไทยนะครับผมไลฟ์ไปเมื่อตอนเช้าก็มีคนดูประมาณแสนกว่าท่านนะครับแสนกว่าท่าน ทุกคอมเมนต์ เห็นด้วยนะครับที่จะ ให้ทางราชการเลื่อนยศน้องๆพลทหารขึ้นเป็น10 ตรีนะครับส่วนผู้ที่ปฏิบัติการรบก็เลื่อนคนละ1ชั้นยศ1ชั้นยศ1ชั้นยศเลยครับ นะครับ แล้วต่อไปจะทำการรบอีกในวันข้างหน้าขวัญกำลังใจของทหารจะดีมาก จะดีมากนะครับ มันไม่ต้องห่วงหน้าพะวงหลังนะครับ ใช่ครับขวัญกำลังใจเป็นเรื่องสำคัญที่สุดเลยครับชีวิตคนเป็นทหารนะครับน้องๆพลทหารเนี่ยเขาสมัครใจมาเป็นทหารนะครับ ส่วนใหญ่จะสมัครใจมาเป็นทหารนะครับมีน้อยครับที่จับใบดำใบแดงนะครับ และใครเขาสมัครใจอยากจะเป็นทหารต่อเนี่ยจากที่ฝึกมา2 ปีแล้วไปออกรบจริงๆนะครับ ไปออกรบจริงๆแล้วเนี่ยผมถือว่าเป็นประสบการณ์ชีวิตนะครับมีทักษะมีประสบการณ์ในการที่จะไปสอนรุ่นน้องอีกนะครับ ให้เขาเป็นผู้หมู่เลยนะครับเป็น10 ตรีนะครับชีวิตน้องๆทหารที่อยู่ชนบทอยู่บ้านนอกเนี่ยเขาได้เป็น10 ตรีเขาก็ภูมิใจแล้วครับ นะครับเขาก็ภูมิใจ ที่สุดในชีวิตแล้วครับนะครับ อ่านคอมเมนต์แล้วทุกคนก็เห็นด้วยนะครับทุกคนก็เห็นด้วย นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทางกองทัพทำเลยครับทำเลยครับระเบียบเราเป็นคนเขียนกฎเกณฑ์ขึ้นมาเองมนุษย์เขียนมนุษย์ก็ต้องแก้ได้นะครับด้วยหัวจิตหัวใจของผู้บังคับบัญชาแต่ละท่านเนี่ยอย่าไปมีข้อแม้เลยครับ ไม่ได้เรื่องยากนะครับที่จะบรรจุน้องเขาเป็นสิบตรีนะฮะผมว่าเขาพอใจแล้วครับน้องๆพวกนี้ไม่มีเวลาที่จะมาอ่านหนังสือแล้วครับไหนจะต้องเตรียมการฝึกที่หนักหน่วง ไหนจะต้องไปรบจริงเสี่ยงชีวิตจริงนะครับในสนามรบนะครับแต่งตั้งเข้าไปเถอะครับแต่งตั้งเข้าไปเถอะครับขอความกรุณาเถอะครับ ผมขอความกรุณาจริงๆนะครับท่านผู้บัญชาการทุกเหล่าทัพครับบกเรืออากาศ นะครับ น้องๆที่ไปทำการรบตอบแทน บุญคุณเขาเถอะครับให้เขาเลื่อนเป็นสิบตรีเลยครับ ไหนๆท่านก็จะเปิดสอบเป็นสิบตรีแล้วก็ให้น้องๆพลทหารอย่างเงี้ยแม้แต่ทหารพรานนะครับบรรจุเขาเป็นสิบตรีประจำกองทัพเลยครับ ผมขอความกรุณานะครับ ฮุนเซนไปไหนหายไปไหนใช่ไหมครับ ฮุนเซนเนี่ยผมมองว่าอย่างนี้ครับในขณะที่ทำการรบไอ้ฮุนเซนมันกลัวเราไปบอมมัน มันก็เก็บตัวเงียบอยู่ในบังเกอร์อยู่ในหลุมหลบภัยชั้นดีมาเลยนะครับเราไปทิ้งระเบิดก็มันก็ไม่ตายห่าแล้วครับไอ้ฮุนเซนนี่นะครับมันตาขาวครับมันทำท่าเป็นเหมือนนักรบเก่งกล้านะแต่มันตาขาวนะฮะ ประชาชนพกไม่ได้ครับข้าวหลามเนี่ยนะครับ เป็นความผิดนะครับไม่พกพาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยไม่มีใบอนุญาตให้มีอาวุธปืนติดตัวคือป.12 ซึ่ง นายกอนุทินในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเขา สั่งห้ามเขาไว้นะครับแต่ผมเองที่ยังพกพาได้เพราะว่า 1ผมยังมีสภาพเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐอยู่นะครับ2เนี่ยผมมีรายชื่อบรรจุอยู่เป็นกำลังพลของหน่วยงานความมั่นคงนะครับทางผู้บังคับบัญชาเขาก็ออกใบพกพาให้ผมได้นะครับถ้าหลังจากนี้ถ้าไม่มีชื่อบรรจุอยู่ในหน่วยงานความมั่นคงนะครับก็พกไม่ได้แล้วครับก็พกไม่ได้แล้วนะครับแต่ว่าผมว่าด้วยประวัติการรับราชการของผม แล้วก็ผลงานในอดีตของผมในการที่จะ สืบสวนหาข่าวและปฏิบัติหน้าที่เกี่ยวกับความมั่นคงเนี่ยผมคิดว่าทางหน่วยงานเขาคงบรรจุชื่อผมไปเรื่อยๆครับนะฮะ ถ้าเขาไม่ให้พกผมก็ไม่พกครับ <laughs> ผมใช้ยกมือไหว้เอาครับ แล้วก็จริงๆนะ พกมาตั้งแต่ 2517 ที่ว่าเริ่มรับราชการมาจนปัจจุบันก็ไม่ไปมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งอะไรกับใครถึงกับขั้นต้องใช้ อาวุธในการป้องกันตัวเลยนะครับผมถือว่าอย่างนี้ครับหลักการผมนะ เสียเงิน ดีกว่าติดคุกติดคุกดีกว่าตายอะไรที่จะเป็นอันตรายใกล้ถึงแก่ชีวิตเราก็ต้องสู้ไว้ก่อน ต้องสู้ไว้ก่อนนะครับถึงเราจะตายก็ให้ตายไปด้วยกันนะครับใช่ไอ้นี่จำได้ยกมือไหว้แล้วก็แทกคางเลยนะครับ เวลามีเรื่องใครมาปาดหน้าปาดหลังอย่าลงจากรถครับเราอยู่ในรถนะครับใช้รถเป็นอาวุธนะครับใช้รถเป็นอาวุธนะครับมันยังพอช่วยด้านคดีได้ยังออกตัวได้ว่ามันเป็นอุบัติเหตุนะครับ เขาจะคว้าดาบคว้าปืนมาเราก็อยู่ในรถนะครับแล้วก็ชากตัวออกนะครับชนให้หงายท้องไปเลยนะครับเราก็บอกเขาถือปืนมาขู่ผมถือมีดมาขู่ผม ถือไม้มาขู่ผมผมก็จะหนีเอาตัวรอดครับแต่ว่ามันดันไปเหยียบเขา ตุยเย่ไปนะครับมันยังพอออกตัวได้นะครับไม่ได้ตั้งใจฆ่านะครับ